ตาบอดได้ครับอันตรายครับ
ถาวรเกมพี่น้อง
พวก น้ำลดน้ำลงเนี่ย
วันนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งฟุตบอลเยาวชน
ใส่หลอบไว้อันตราย ดังนั้นต้องเบิ้ง
หมู่หกหมู่เจ็ดพี่น้อง นี่คือบรรดากองเชียร์
ถ้าเลี้ยมลามเลยครับคือสิบ่เข่าหรอก
กองเชียร์หมู่ไหนครับนี่หมู่เจ็ดบ่ หมู่หกกองเชียร์หมู่หกพี่น้อง
โตหรอก
นี่คือสาวสาวกองเชียร์หมู่ที่หกพี่น้อง
เพื่อนบ่ได้ หัวคูรูอยู่
สวยๆมาเชียร์ทีมงาน ฟุตบอลเยาวชน
แปะเบาๆมาผ่านมาให้กับเบอร์ที่แปดเบอร์ที่แปดคืนหลังไปให้กับเพื่อนเบอร์หกหกได้บอลแล้วจิ้มบอลขวางสนามไปให้กับไปขวาปีกขวาได้บอล
ลูกนี่บอลมาแล้วพี่น้อง
เอาแตะแล้วเอาเอามองไม่เห็นลูกลูกนี้แม่
โอ้พอเห็นบอล
ไม่รู้ว่าลูกมันหายไปไหน
เอาสองรุมหนึ่ง
ลูกพวกทานเลย
โอ้ โดนเบียดพี่น้อง <laughs> ลอยตูดกระแทกเลย ลมแห้งเลย เตะลูกกินเปล่า
อ่าหมู่เจ็ดจะได้เตะกินเปล่าแล้วลูกที่ทิ้งระยะทางหกสิบหลายแล้วผ่านบอลนะประตู
หมู่ที่เจ็ด เอาลูกใส่พี่น้อง โอ้ ประตูออกมา <laughs> มาเจอบอลอีกแล้วพี่
ตามสมัครเบียด อ่า ถูกพาดชุบเอาจับประโยชน์ลุดชุดเอาละทับชุบ
เอาโดนเดินพี่น้อง เรียบร้อยไปแล้วเรียบร้อยไปแล้วพี่น้อง
เอาจนได้ครับแม่โอ้โห เจ้านาดินลอยจริงๆจอบลอย
เรียบร้อยไปแล้วพี่น้อง
เบอร์ห้าครับ
หมู่เจ็ดยิงหมู่ที่หกไปแล้วหนึ่งประตู
จอบลอยจริงๆอ่านี่แหละครับ เอาครับ เวลาจะเหลือให้กับนักกีฬาของเราทั้งสองทีมนะครับขึ้นมา อ้าวตวัดข้ามศีรษะไปลูกนี้ไปเข้าทางสายตะแบกของหมู่ที่หกลูกตูมไกลเลยทีเดียว เออแรงลึกเกินไปลูกนี้เพื่อนขึ้นเติมไม่ทัน ตะวันของหมู่เจ็ดดุนตูมไกลมา เอา กัดลูกนี้ไม่ดีไปเข้าทางหมู่เจ็ดเอาหมู่หกใช้ศีรษะหกหกมาเข้าทางเบอร์หนึ่งของหมู่ที่เจ็ดตะวันบอลผ่านมาเบอร์เข้าเข้าหัวแล้วชุนมาลูกนี้ฮึบ
เตะคอนเนอร์
หมู่เจ็ดโดนจากมุมทง
ที่เจ็ด
ตูมไกลผ่านชุดชุบเอ้าอ๋อ
เอา
ตูมไกลไป ไปบางบางมาเข้าทางหมู่เจ็ด เจ็ดได้บอลจิ้มแล้วหันลีหันขวาแล้วมองเพื่อนแล้วไหนเพื่อนผมอยู่ไหนมันอ่าได้บอลอีกครั้งหนึ่งสำหรับหมู่ที่เจ็ดจิ้มบอลงัดขากันลูกนี้หมู่หกจากในโดนจากมุมทงไปแล้วประตูของหมู่ที่เจ็ดบางบอลไกลมาผ่านมาชุดฮึบฮึบ โอ้โห งัดบอลขึ้นมาได้คนเขียนอะไรเปล่ายังไม่เอาเจ้าเอกเอกเท้าวางบอลแยกไปให้กับเจ้านั้นงัดได้บอลตบออกข้างสนามไปดีกว่าว่างั้น รับหูรับตาเตะเลยเลยที แล้วตอนนั้นจะไปใส่ตัวเลย มันเกิดขึ้นมาอย่างนี้ เราเอาฉลาดเป็นหลัก ไปแล้วบูเจ็ตไปแล้วเออแตะแล้วไปแล้วครับลูกนี้ไหลเรื่อยเรื่อยแล้วไหลแล้วไปแล้ว
วิ่งเร็วมาก
โอ้ไปแล้วไปจริงๆอ้าว ล็อกก็ เบรกกันหน่อยมางั้นพักเหนื่อยคือดังมาผ่านมาให้กับเอกเอกได้บอลแล้วงัดผ่อนมาของสนามมาให้กับเบอร์หนึ่งเอาใช้ตีแย่แย่ให้ตอนนั้นผ่านบอลพุทธทันทีลูกนี้ฮึบปึ๊บนี่ อยากแก้ตัวได้ หมุนขึ้นไป ไล่กันแล้วเอกเต้า เอกคืนหลังมา กินบอลแล้วเลื้อยแล้วเลื้อยแล้วขวางสนามมาผ่านบอลให้กับเบอร์หนึ่งทิ้งเร็วกี่แม่
อ๋อบอท่านบอล
มันแรงเตรียมตัวนะครับ เอาตูมตามลงไปแทน เออเอาของหนาลงไป เอาตัวบางออก นี่หลายตัว
โอ้โห
เอาเฮ้ย
ยิงอ้าววิ่งมาตรงกรอบเองพี่น้อง อ๋อก่อนหน้านี้เก็บไปแล้ว
ไง
อ่าสิบห้าลาพี่น้อง
จะเป็นผู้สังหาร ลูกฟรีคิกระยะทางแค่สี่สิบแปดหลาแค่นั้นเอง
เอาความเห็นบ่ตรงกันแล้ว
โอ้โห หวังผลเหมือนกันครับลูกนี้ ถ้ากำแพงไม่แตกมีโอกาส
โอ้โห
แป สลับกำแพงลูกนี้
ลูก แฉลบกำแพงออกหลังไป
โอ้โหกำแพงดีเลย บอลบอลผ่านมาประตูฮึบ้
โอ
ฮึบนี่เออ ลูกมันแรงครับลูกนี้ รับไปท่านหมู่หกได้ทุ่ม หมดขยี้ใหญ่แล้วสำหรับหมู่ที่หกไม่ลดละความพยายามแล้ว บุตรตะพวงกับของต้อห้ำหันกัน อ่า หมู่จะได้บอลตบงัดมาลูกนี้
โอ้ย
หลบลุกลุกทันเลยจะผ่านบอลไปหกหกจะได้ลูกนี้
ถือว่าเป็นลูกได้เปรียบพี่น้องอ้าวชนกันอีกแล้วอ้าวได้เปรียบ
ไม่หลุดโอ้ แม่ เอา
อ้าว
ยังไม่ลดละความพยายามหมู่เก็ตหมู่เก็ตยังจะเอาอีก
เลี้ยงจน เอา
ยังจะเอาอีกเอาเบอร์เจ็ดหมู่เก็ตได้บอลโอ้
ลมละเนละนาดเลยลูกพี่
ดับเครื่องชนกันแล้ว
อ้าว
ปาบอลงัดบอลข้ามไปลูกนี้พุท
เอายิงอีกแล้วโอ้ยชนเสาพี่น้อง
ชนเสา
โอ้ย
เอา ยังไม่พ้นขีดอันตรายสำหรับหมู่ที่หกโอ้โห
โดนยิงชนเสาพี่น้อง
จะยิงเขาแล้วจะเขาจะยิงเองได้ดิ
เป็นความโชคดีของหมู่ที่หกไป
โอ้โห แม่คุณพระเสาช่วย ลูกนี้ ยังเอาอยู่ ผ่านบอลไปข้ามหมวงสนามอะไรที่เดียวเบอร์ที่สิบเจ็ดเอาแม่ไปชนกอหญ้าพอดี
ติดปีกซ้ายเลยพี่น้อง
ลูกชะลอมาให้กับเบอร์เก้าเบอร์เก้าทีครับชนที่ทำกำแพงของหมู่ที่เจ็ดเฮ้ยกระโดดมาเข้าทางหมู่เจ็ดครับเปิดจิ้มบอลหลุดหรือเปล่าลูกนี้เอาแม่
เอ้า
หมู่หกจะได้โยนจากเส้นหน้าประตูขึ้นมา
ถึงหลังยิงกันไปแล้วหนึ่งประตูพี่น้อง
มุมไกลเลยเจ้าจอมพลังช้าง ให้ผ่านศีรษะของหมู่ที่เจ็ดเจ้าเอกหลอกหลอกแล้ววิ่งไล่ไล่แล้วเอก
อ่า เอกพิมายหลอกพี่น้องลูกนี้สวยมากเลย
ขึ้นรถไฟหน่อยแล้วเปล่า
อ่าหลอกสอง
วางบอล หมุนผ่านขวางสนามมาอ้าวมาให้กับผู้เล่นของหมู่ที่หก
อ่า
อ้าววางบอลไปลูกนี้ก็ไปเข้าทางหมู่เกตอีกแม่ เอาจับลูกหลุดลูกนี้ อ้าวยังตามทันล็อกหนึ่งล็อกสองขึ้นหลังไปให้กับเพื่อน เอาปรับบอลกันเบอร์เจ็ดของหมู่ที่หกได้บอลกระชากแล้วเข้าค่ายเข้าขวาแล้ว
ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้วพี่น้องเอาลื่น
แม่
ลื่นลื่น
งัด งัดงัดทางงัดแล้วบัดนี้เอา งัดกันอยู่ฮะละงัดทางงัดทางงัดทางงัดเอางัดทางงัด
เอา เอา
เอางัดอย่าไปซอยเพิ่น
รอดบ่พี่น้อง อ่าสองหนึ่ง
อ้าวคักแต่ว่า
อ่า
หมู่หกทุ่ม
มาแล้วทุ่มเข้ากลางมาแล้ว
ผมกลายไปผู้ใหญ่กับยูพี่ผู้ซอยกับยูพี่ เออ เหลือไว้แต่ผู้เฒ่า
อ๋อดอกบอล
ครับลูกกลมๆครับตั้งความแล้วลูกพี่คิกระยะทางหกสิบหลาผ่านมาทุบชนกำแพง
ยิงชนกำแพงไป
อ้าว ชนกำแพงแล้วไปบอลไปให้กับเพื่อนร่วมทีมล็อกหนึ่งล็อกสองสามสี่ห้าทะลุไปหรือเปล่าไม่ทะลุลูกนี้เอาเอาปรับบอลกันไปปรับบอลกันมา โอ้โห ไม่ลดละความพยายามครับสำหรับหมู่ที่หกผ่านบอลมาแล้วประตู ขึ้นโขกแล้วท่านจะไปเอา โขกลมโขกแรง หุ่นไกลไป
จะหาเจ้าเอก
หมู่เจ็ดว่าไงลูกนี้อ้าวเจ้าเอกเอกแล้ว
เฮ้ยเบาหน่อยเบาหน่อยนอนเลยนอนเลย เหนื่อยนะกันพักผ่อน
เออ
บ่ยอมนอน อ้าวสู้ต่อไป อ้าว ไปแล้วไปแล้ว อ้าว
ลูกปีกวัวเอียงแล้วอยู่ด้านต้นมะค่าแต้
อ้าว หมู่ที่หก หมู่ที่หก ไปแล้วพี่น้อง
เรากำลังชักตูมไกลเลยทีเดียวเอาไล่ไล่ไล่ลูกนี้
ไปแล้วโอ้
ไล่ไม่ไหวแล้วว่างั้น ผู้รักษาประตูฝากบอลตูมไกลมาเอาไปเข้าทางหมูเก็บเก็บได้บอลแล้ว
เอา เอาเอา ตัวเล็กเล่นบอลดีมากพี่น้อง
มองเพื่อนแล้วงัดไปให้กับเอกเอก
อ้าวถึงเจ้าเอกเอ้ยเจ้าเอกเกี่ยวบอลไม่
เดขาไม่ทันลูกนี้
เกี่ยวบอลไม่ติดพี่น้อง
เดสุดแล้ว <laughs> มันบอกคือจับมือยังวะ ตูมไกลอย่างเดียวครับปูที่หกหนุนอย่างเดียวลูกนี้หลุดไปให้กับหัวหอกลูกนี้แม่ขึ้นเติมไม่ทันไปเข้าทางผู้รักษาประตูตะคุบบอลไปได้แล้วก็เล่นเร็วเลยทีเดียว
เอา เอา
วางบอลไกลไป ไม่ได้ล่อมือถึงพูดมือขึ้นนอกคนละ ติดบอลกันทุบทันที
เอายิงเอาเรียบร้อยพี่น้อง
สวยงามจริงๆลูกนี้เอา
โอ้ เรียบร้อยไปแล้วยิงประตูหมด่สิทธิ์เลย
แม โอ้โห
โอ้พี่น้อง
ยิงแสกหน้าผู้รักษาประตูทันที
เจ้าเอกใจกว้างมากเลยนี่ไม่ยอมยิงแต่แต่ทีแรกเลย ย้อนบอลกลับให้ทีม ให้ลูกทีมยิง
นี่นะครับลูกกลมๆไม่แน่นอนนะครับหมู่หกบุกบุกบุกแล้วก็บุก
ยิงเข้าอย่างสวยงามพี่น้อง
ผลสุดท้ายเสียสกอร์ให้กับหมู่ที่เจ็ด โดยการโต้กลับของหมู่ที่เจ็ดนะครับ
ไปแล้วนำไปแล้วห่างไปแล้วสองประตูต่อศูนย์แล้วพี่น้อง
นี่ นี่คือลูกกลมๆแต่เวลายังเหลือนะครับยังมีเวลาให้กับนักกีฬาของเราทั้งสองทีม
หมู่ที่เจ็ด นำหมู่ที่หกไปแล้ว ในครึ่งหลังสองประตูเลยพี่น้อง
ไม่แน่ไม่นอนครับ ผู้ว่าจะชนะเคยแพ้แล้วก็มีเห็นมาแล้วครับอยู่ที่สนามถาวรเกม
ไปแล้ว
ผู้ใหญ่หน่อยจะไปลักปล่อยหมูเด้อ เออ เจ้าบ่มาน้ำหมูเจ้าไปลักปล่อยหมูบ่ได้ได้ยินข่าวลูกน้องแท้ อ้าวไปแล้ว
เจ้าเอกกลัวล้ำหน้าไม่ยอมเล่น
ผู้ใหญ่เพื่อเปลี่ยนใจว่าที่แรกว่าที่ขาไก่สู้ลูกน้องกิน
โอ้บ่ท่านล่ะพี่น้อง
เออโทรไปบอก
ช่วย
ผู้ซอยแล้วเตรียมหมูเลยว่าสั่น
นักกีฬาเหนื่อย เอ้ยอย่าเอาหลายลูกหลาย
เออ
สองลูกก็พอแล้ววะ เวลาเหลือน้อยแล้ว
ถูกไปไป เอกสาว วางบอลไม่ลูกนี้ไปเข้าทางหมู่ที่หกหมุนตรงไหลไป ให้ลำเลียงเส้นว่าจะให้กับปีกขวา
อ่า
หมู่เจ็ดเห็นท่าไม่ดีสกัดบอลทิ้งออกข้างสนามเพื่อสกัดการลูกไล่ของหมู่ที่หก
ไปแล้วมองแล้วมองเพื่อนแล้วไม่ส่งแล้ว
ไปแล้ว หมู่หกยังไม่ลดละความพยายาม
อ้าว
อ่าตบขาซ้ายเข้าขาขวา ลูกนี้ปรับบอลกันทุกทิศนัวเนียกันอยู่ เอาก็ไปปั๊มกันมา ยังได้บอลหรือเปล่าลูกนี้ยังไม่ลดละความพยายามหมุนตัวเป็นเกลียว ลูกยังไม่ออกลูกยังไม่เสียลูกยังไม่ตาย ทดเวลาบาดเจ็บให้กับนักกีฬาครับสองนาที
เวลาไล่หลังมาแล้วพี่น้องทดเวลาเก็บสองนาทีแล้ว โอ้ยหลง <laughs> อ้าว ตัวเล็ก ตัวเล็ก โอ้แรงไป
สองนาทีมีค่าครับ มา
เจ้าเอกพี่ไม้
ไม่แน่ครับลูกนี้
ตัวเก่งหมู่ที่เจ็ด
จะกระพริบสายตาพี่น้องงัดบอลผ่านมาทันนะครับลูกนี้ทันเลยไหมแม่แยกเที่ยววิ่งเลยทีเดียวอ้าวอยากได้บอลล็อกหนึ่งแล้วมองเพื่อนแล้วล็อกหนึ่งล็อกสองสามสี่ห้าหกไป
ออกไปพักผ่อนแล้วพี่น้อง เอาล็อกบอลสวยมากเลยนะ ตัวเล็กนะ
อัดบอลลูกนี้ไปหลุดออกข้างสนามไป
ปีกขวาของหมู่ที่เจ็ดนี่ ตัวเล็ก ฝีมือเยี่ยม
หมู่เจ็ดได้ใจแล้ว หมู่เจ็ดจะได้โยนจากมุมตรงไปยังประตูของหมู่ที่หกเฮ้ยหกพุทธ
โอ้ยพี่น้อง
โอ้เข้าไปลูก
<laughs> มีโอกาสแล้วหมู่ที่หก
เน่งเน่งครับ
หมู่ที่หกมีโอกาสแต่ทำไม่ได้พี่น้อง
โอ้โห ไม่
ยกข้ามคานเฉยเลย <laughs> โอ้หมดโอกาสซะแล้ว
โอ้ ไอ้ว่าสัน ผมเราว่ามันใครเจ้าสิแตกกันแล้วอ่า
เห็นไหมพี่น้อง
และแล้วกรรมการก็เป่านกหวีดครับหมดเวลาทำการแข่งขัน
เมื่อกี้มีโอกาสแล้วหมู่ที่หก และแล้วก็กรรมการเป่าหมดเวลา
โอ้ยผมเราว่าต่อเวลาว่าจะได้อยู่ โอ้
หนึ่งและสอง
พี่หมานไม่อยู่
รวมกันพี่น้อง
พี่หมานพยายามไส้อยู่
หมู่ที่เจ็ด้นำสองลูก
โอ น่าเสียดาย เขาเอิญมาหมานบ่มี
เป็นการชนะอย่าง งดงามพี่น้อง เป็นชัยชนะอย่างสวยงาม ทำความเคารพ
ตบมือให้กับนักกีฬาของเราทั้งสองทีมด้วยครับ เล่นกันสมศักดิ์ศรีครับแม้ว่าจะเป็นบ้านพี่เมืองน้อง
เอา ให้พี่ให้น้องเบิ้งซ้ำนี่ละคู่นี่ แมตช์นี้พี่น้อง
ก็ขอขอบคุณนะครับฟุตบอลทั้งสองทีมนะครับนักฟุตบอลทั้งสองทีม
พบกันใหม่
เล่นกันอยู่ในกรอบกติกา
ในคลิปต่อไปพี่น้อง
นะครับ
สวัสดีครับ
ก็ขอให้ทุกทีมนะครับปฏิบัตินะครับเอาตัวอย่างนะครับคู่ไหนที่มีมารยาทดี